เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 เวลา 9:20 น.ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพุทธอารยเกษตร มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขอนแก่น ตำบลโคกศรี อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ 130 ปีกระทรวงมหาดไทย ความสุขสร้างได้โดยใจอาสาจังหวัดขอนแก่น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงมีพระชนมายุครบ 70 พรรษา โดยมีนายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายจารึกเหล่าประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายนิวัฒน์น้อยผางรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายวสันต์ชิงชนะผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเขตตรวจราชการที่ 12 นายสุภชัยลีเขาสูงปลัดจังหวัดขอนแก่น นายรุตติศักดิ์รังสีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดขอนแก่น นายพนมสิงห์สายพัฒนาการจังหวัดขอนแก่น พัฒนาการอำเภอนายอำเภอทุกอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรเอกชน เครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชนทุกอำเภอและประชาชนให้การต้อนรับกว่า 300 คน นายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น กล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมอันสำคัญที่จัดขึ้นในวันนี้ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยมอบประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานองค์กรเครือข่ายที่สนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขจังหวัดขอนแก่น และการสร้างความมั่นคงทางอาหารมอบเมล็ดพันธุ์พืช สนับสนุนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข และสนับสนุนบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน กล่าวเปิดกิจกรรมและมอบนโยบายการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงโมเดลเศรษฐกิจใหม่ จากนั้นร่วมพิธีเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพุทธอารยเกษตร มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขอนแก่น ปลูกต้นไม้ปฐมฤกษ์ พร้อมผู้เข้าร่วมกิจกรรม จำนวน 131 ต้น เยี่ยมชมกิจกรรมฐานเรียนรู้ต่างๆและเดินเยี่ยมชมการแสดงนิทรรศการ การแสดงพุทธนวัตกรรมตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข และ ผลผลิตชุมชนโคกหนองนาพัฒนาชุมชน เป็นเสร็จพิธี
ทีมข่าวกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น